กนะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดียามเช้าๆลาบไก่
เกี่ยวกูได้สู่
อันนี้คือปี้งปลาแดกต่อน จี่กะปู เจ้าเกี่ยวเมื่อวานเจ้าผัดไว้อีสาย
กูว่าก็คือมันกอไว้พาตัวนี้มัน
ห่วย บ่หูนำเด้อ
ตัวนี้มันเกี่ยวไว้วะด่างแตก
เกี่ยวไผเมื่อวานนี่กิสิมีเกี่ยวไผ เกี่ยวใส่แดกบ่
แต่แต่ลงมันเกี่ยว
เจ้าไปปลาใส่กระตามันบ่ บ้ามันมามันบ่ได้เวเที่ยง
เกี่ยวกูกูคือขึ้นมากูก็แค่กระตาแล้วกูก็
กระตาใช้เมื่อวานนี่คือกระตาลงบ่
กูก็ถือกูถือขึ้นมากูจะไหนลงไปเอางูอ่ะกูว่า
เออก็แล้วแต่แหละก็คือว่ากันเนาะ
เออก็ถือขึ้นมาว่านเลย
อืม คือว่าก็คือว่าไผคือว่ามันนั่นแหละ ของเฮากับบ่ฮู้นำของเฮาขึ้นมาก่อน อีกัดมันก็เกี่ยวขาวบูฮาน เกี่ยวเล็ก ของอีต่วนก็เล็ก มีแต่ของใช้แดกหั่นแหละคือของเจ้า สบายดีเด้อพี่น้อง กินข้าวเช้า เฮาขึ้นมาก่อน มีลูกมีซี่ติ
อืมก็ถือเกี่ยวแล้วก็ย่างขึ้นมาก็ว่าเป็นในไว้พา แล้วก็นี่น่ะเสือก็มาแกะหอยไว้นี่น่ะ
ใส่หอยอยู่ ใช่แหละถ้าใช่แหลกลงเมื่อมันก็บ่ได้แหวที่ยัง ขึ้นมามันก็เมื่อเลย
พากันเขาหาไข่ข้อ
ลาบไก่บ้านพี่น้อง ผักอะไร
อืมแล้ว
บอกพี่ตวนว่ามากินข้าวอีพีเดอร์กะยังบ่เห็น สงสัยเขาท่านเอาหลุดลงมาให้ อืม พี่น้องค่ะอยากรีวิวมาพี่น้องเบิ่งเนี่ย
เอาเอาห้อยน้ำลังได้นี่นะ
<laughs> อยากรีวิวมาพี่น้องมึงเนี่ยพี่น้อง เอากับโบกล้ากินแล้ว
เอาแหละไปตั้งหงิดเกี่ยวกูได้เนาะ
เงินก็เงินนั่นแหละเนาะ
เอาออกแต่ให้หน้าแล้วก็ลอดอัน ลวดออกมา แล้วก็แล้วก็ถือเกี่ยว แล้วก็ย่างแล้วก็แก้เสือหนะแก้เสือแล้วก็ย่างขึ้นมาก็ว่ามาหอยไว้ หอยไว้พา
เงินก็เงินผู้เดียวแหละแม่
แล้วก็มาอัน มาแก้เสือหอยไว้แล้วก็ย่างลง แล้วก็ป้านางเว้ากันกับเขาอยู่ในเตียงค่ะ
จะแดงมันก็บ่ได้เว มันสิไปลงจะได้แนวใด เกี่ยวกระทืออยู่มือไผมือมัน
กูห่อนะกูกูห่ออยู่ทั้งผ้าชุดทั้งหัว
อยู่ในพานโอแมนบ่
อืมมันด้ามแตกตัวนี้
นี่นะ
อันนั้นแม่บักไก่
ดวงใหญ่นะของเฮา
ของกูมาดวงน้อย
แล้วว่าดวงใหญ่นะของเฮา
หมอมีเกี่ยวชงดวงห่ออยู่ใน อยู่ในพานี่นะ กูว่ากู
ลองดวงกับดวงหนึ่งนะของบักฮันพอมันซีใหายนะ
กูว่ากูไปห่อว่าชุดทั้งนั้น
มาพี่น้องมาหัวอะไรยายห่าง
เกี่ยวดำมาไอ้ซี่ดูออกคนนี้
สบายดีพี่น้องบ่ดอกไม้จังนั้นมันอันบ่เป็นตะเกียวดอก โอ้ชองก็อยู่กู
ชื่อกูปีเกี่ยวนะ
ชื่อแม่มันกูปีน
สองคนเกี่ยวเขาชื่อกูปี
เอากระทือขึ้นมาเลยโอ้ยกูจะขึ้นไปเบิ่งน่ากินให้
ปีแล้วนี่ผัดเมตาเอามือ
ลงกันไปแล้วนี่นะ
สบายดีครับ
บักนิ่นนะเอาเกี่ยว เขาตู้บกเขานะไปเกี่ยว
บ่ได้ล่างเลยนะ
ละหันเลยเนาะ
ด่าจังเลย
แล้วก็ถือเกี่ยวแล้วก็ลอดอัน
ฮะก็ละแล้วก็ช่าง
อันนั้นออกมาลอดอันลวดนะ แล้วก็แกะเสือแล้วก็มาหอยไว้ อืม ยังได้กินอยู่บ่
เด็กนวดแก
บ่บอกปาน
อันนี้แล้ว
โอ้ยหลังจากขี้แมงจังน้ำ
มัวหนานั้นอยู่เทิงเฮือนพวกพี่น้อง มาลงมา
ล้างลายกว่าจุก่อนอีก
เอาตัวมากลาง
เห็นยังแล้วยังมาลืมบึมบั่ม น้อง ใส่เข้าไปทันเอาหลุดลงมาให้หมอ ช่วยจะยังบ่ลงมา
อืมล้างได้เลยก่อนมันเข้มนะ ก่อนไม่ล้างแล้วล้างไปนี่ อืม
โอเค
นี่มันเคยฝากทางเสียงไง อยู่ก่อนแล้วเก็บหันเก็บนี่แล้วก็ต้มเบิด แล้วก็บ่ได้พัก
มีใครซ้อนเนี่ย มันเหยียบแสบดอก
รถแล่นออกมันน้อยมัน ไปแล่นมาตันบ่มันจ้างคนเกี่ยวช่องมือ คนกระห้ำช่องมือ
ลุงไปตัดเขาบาง
อ๋อหมูแล้วเบิดแล้วเนาะเราก็เมาเลย เขาเอาน้ำมือก่อยบัดเนี่ย
ก้อยเลยนะของเรา
เขาหวานเนาะ
มันขับหน้าว่านแล้วบัดนี้บนเขาตัวละดำ
อินตวนเฮาได้โทรเอาเมื่อวาน <laughs> กดงานบ่มาเนาะ ขาดช่องเอ้ยบ่ได้คนงานว่ามาด่วน มาด่วนได้หลุดยังบ่ลงมาหมอ ที่แรกว่าสิบ่ให้นางมาพี่น้องนางหากระลุกแต่ไข่ <laughs> แม่น้องเทนบ่โทรลงไป เอ้ยฉันคนงานบ่มาต้มเองอีกแหละ
หน้าลูกห่างว่าจะคนมาบ้าน
มันก็จ้างบ่ได้หลายคนนะ ลูกกับเมียลงมา เขาลงงามได้ปี
อืม ถือว่าอยู่หน้าบ้านน่าก็คักอาปีนี่ ขักเขาเฮาปีนี้ก็
เขาเฮากับคักคือกันแหละทั้งรูปทั้งจม
เมียน่ะเจ็บตีนจะมันมันเป็นหยังอันตีนนะ โอ้ มันไหลซ้ำมันก็ยังว่าชาถูกแล้ว แต่แต่บ่เห็นอีกแต่ข้ามันตายนะ กูแห้งว่าหายใหญ่จะบ่ได้พ่อหลุดถูก
หล่าเอ้ยเห็นหยังนะ
อีแม่ชอนนั่นได้ได้ไปแล้วก็
อย่างนี้เอาไปถามเรา
ลืมชักคนเล่า อีตัวบ่ทาว่า
สามสิบปลายสี่สิบปลายแล้วอ่ะ
อืม คือจังว่าชามสิปลายคือว่าสิ
ไม่เราก็เขาสอบหนึ่งเลย
อืม
เดินออกมายังจะเกี่ยวอีกลูก กำลังเลี้ยงไหล พอกันคลิปหนาพี่น้องสบายดี
ที่